สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่รวมเรื่องราวรถเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ล่าสุด 2025 Yamaha RD500 V4 รถจักรยานยนต์ 2 จังหวะขุมพลัง V4 ที่ครั้งหนึ่งเคยเขย่าวงการในยุค 80 และตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งในศตวรรษที่ 21 ด้วยดีไซน์ที่ล้ำยุคเทคโนโลยีระดับสูงและจิตวิญญาณของความแรงที่ไม่เคยเลือนหายไปไหน Yamaha RD500 V4 รุ่นปี 2025 นี้เป็นการฟื้นคืนชีพของรถระดับไอคอนที่หายไปนานถึงหลายทศวรรษ โดยต้นแบบ RD 500 เดิมเปิดตัวครั้งแรกในปี 1984 มีพื้นฐานเครื่องยนต์จากรถแข่ง YZR 500 ที่ใช้ใน MotoGP แอร์ละมันกลายเป็นความฝันของนักบิดทั่วโลก ด้วยเสียงเครื่องยนต์ 2 จังหวะที่เป็นเอกลักษณ์ น้ำหนักเบาและพลังแรงแบบดิบๆ ซึ่งในปี 2025 Yamaha ได้รังสรรค์เวอร์ชั่นใหม่ของ RD 500 V4 ด้วยการผสมผสานระหว่างอดีตอันรุ่งโรจน์และอนาคตที่ล้ำหน้า RD 500 V4 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 จังหวะ V4 ขนาด 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดโดยใช้เทคโนโลยีการฉีดน้ำมันแบบ Direct Fuel Injection และระบบจุดระเบิดอัจฉริยะเพื่อให้สามารถผ่านมาตรฐานไอเสียยุโรปยูโร 5 บวกได้ซึ่งนับว่าเป็นความท้าทายอย่างยิ่งในการสร้างรถ 2 จังหวะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงเอกลักษณ์ของเสียงและฟีลลิ่งดิบๆ ที่นักบิดคิดถึงเครื่องยนต์บล็อกใหม่นี้สามารถทำกำลังได้สูงสุดที่ 115 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 82 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าแรงจัดจ้านสำหรับรถที่มีน้ำหนักเบาเพียง 178 กิโลกรัม RD 500 V4 ยังมาพร้อมเฟรมอลูมิเนียมแบบ Delta Box รุ่นใหม่ที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบาผสมผสานกับสวิงอาร์มหลังแบบ Pro Arm ที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแข่งในสนาม MotoGP ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 43 มิลลิเมตร จาก Öhlins และด้านหลังเป็นแบบ monoshock พร้อมระบบปรับระดับได้เต็มรูปแบบ เบรกหน้าแบบดิสคู่ขนาด 320 มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์เบรก Brembo แบบเรเดียนและเบรกหลังขนาด 245 มิลลิเมตร ซึ่งระบบเบรกทั้งหมดถูกควบคุมด้วยระบบ ABS และ Cornering ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ RD 500 V4 ก็ไม่แพ้ซูเปอร์ไบค์ระดับโลกมาพร้อม IMU 6 แกนที่คอยประมวลผลการเคลื่อนไหวของตัวรถตลอดเวลา เพื่อควบคุมระบบ Traction Control Wheelie Control Launch Control และ Engine Braking Control ให้ตอบสนองอย่างแม่นยำนอกจากนี้ยังมี Quick Shifter แบบขึ้นลงมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และหน้าจอเรือนไมล์ TFT สีขนาด 5 นิ้วที่แสดงข้อมูลครบครันพร้อมระบบเชื่อมต่อ Yamaha Y Connect ที่สามารถ sync ข้อมูลกับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย ดีไซน์ของตัวรถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยยังคงเส้นสายจากรุ่นต้นฉบับในยุค 80 แต่เติมเต็มด้วยความโฉบเฉี่ยวแบบโมเดิร์น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED ทรงแยกคู่ไฟ DRL ที่ดูดุดัน fairing ที่ออกแบบให้ลู่ลมอย่างมีประสิทธิภาพ และเบาะนั่งแบบแยก 2 ตอนทรงสปอร์ต ท่อไอเสียยังคงความคลาสสิกไว้ด้วยปลายท่อสี่ออกสองด้านพร้อมเสียงที่เร้าใจและเป็นเอกลักษณ์ของสองจังหวะที่แท้จริง วัสดุของตัวถังถูกผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง โดยเฉพาะถังน้ำมันที่ออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ช่วยให้การควบคุมรถแม่นยำยิ่งขึ้น ยางที่ติดตั้งมาเป็นของ Michelin Power GP ขนาดเศษ 120/70 ZR17 ด้านหน้า และเศษ 190/55 ZR17 ด้านหลัง ซึ่งให้การยึดเกาะที่ยอดเยี่ยมทั้งบนถนนและในสนามแข่ง สำหรับระบบความปลอดภัย RD 500 V4 ยังมี Riding Mode ให้เลือกถึง 4 แบบได้แก่ Track Sport Street และ Rain โดยสามารถปรับตั้งค่าการตอบสนองของเครื่องยนต์ ระบบช่วยเหลือการขับขี่และการเบรกได้ตามต้องการนอกจากนี้ยังมีระบบ Cruise Control และระบบ Slipper Clutch ที่ช่วยลดอาการท้ายสะบัดเมื่อ change เกียร์ลงอย่างรวดเร็วอีกด้วย ในด้านราคา 2025 Yamaha RD 500 V4 มีการประกาศราคาเปิดตัวในประเทศญี่ปุ่นที่ 2,250,000 เยน ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ 550,000 บาท แต่เมื่อรวมภาษีนำเข้าและค่าขนส่งแล้ว หากเข้ามาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการ คาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 850,000 ถึง 920,000 บาท ทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับจำนวนที่นำเข้าและค่าเงินในช่วงเวลานั้น ความพิเศษอีกอย่างคือ Yamaha ได้ผลิต RD 500 V4 รุ่นนี้แบบ limited โดยจะมีการผลิตทั่วโลกรวมเพียง 5,000 คันเท่านั้น และทุกคันจะมีหมายเลขกำกับทำให้มันไม่ใช่เพียงแค่รถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่เป็นของสะสมที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง สำหรับใครที่เป็นสาวกสองจังหวะ หรือแฟนพันธุ์แท้ยามาฮ่ารุ่นเก่ารุ่นนี้ถือเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง ที่จะได้ครอบครองตำนานในรูปแบบใหม่ ความคลาสสิกที่กลมกลืนกับเทคโนโลยีล้ำสมัย หากคุณได้ลองสัมผัส RD 500 V4 สักครั้งรับรองว่าคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นรถที่ทุกคนรอคอยกันมานานนับ 10 ปี เสียงเครื่องยนต์ 2 จังหวะแบบ V4 ที่คำรามด้วยพลังดิบๆบวกกับเทคโนโลยีระดับเรือธงของยุคใหม่ทำให้มันไม่เป็นรองใครในสนามแข่งหรือบนท้องถนน RD 500 V4 ไม่ใช่แค่การกลับมาของรถจักรยานยนต์รุ่นเก่า แต่มันคือการปลุกตำนานให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในโลกปัจจุบัน เป็นการรวมตัวของอดีตปัจจุบันและอนาคตที่สื่อผ่านเสียงเครื่องยนต์และแรงสั่นสะเทือนที่วิ่งผ่านมือคุณ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับตำนานและเทคโนโลยีใหม่จากโลกของสองล้อที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณครับ